เอาเอาไหม เอาเอาไหมใกล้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 ฉากนี่จบเดินไปหาดิเดินไปหาไป
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดินไปหาเดินไปหาเอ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 า
โอ้ยยิ้มก็โดนดิ
อะไรอะไรอะไร
เอาเอา
แล้วดูดูเขาวิ่ง
TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีเครื่องบินที่กำลังจะปลดประจำการนะครับ แล้วก็ฮอปอยู่เพื่อนที่สนามนะครับ เป็นนักแม่นปืนเขาก็ บอกว่าแหมอยากจะยิงยังเลย ก็เลยเกิดการท้าทายกันนะครับ ก็ให้โอกาสกันสามครั้งในการยิง มาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ยิงปลาไม่สะใจเดี๋ยวยิงเครื่องบินแม่งเลยวันนี้ นี่ครับเป้านี่ครับเป้าบินจริงขึ้นเลยเดี๋ยวยิงแม่งเลยเดี๋ยวนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเอา
ยิงแม่งเลยว่าง ยิงยางก่อน
พร้อมยัง
เอา
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ย ไป
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานิ่งๆก่อนยิงแม่งเลยก่อนใช่
ฮะ
มางี้มางี้โอ้ไปไกลจังเลยเนี่ย
โอ้ลมมันพาไปอะ
ไปใกล้ดิสิบเมตรโอ้โหไปลิบเลยน่ะ ไปอีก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  โอ้
ก็ดูลม
นิ่งเจ้โอ้โห
เอาน่า
เอาเอา
พอแล้วน่ะน่ะน่ะวงกลมก็หายไปเลยด้วยไอ้วงกลมแล้ว
ตรงไหนก็ได้เอาตรงไหนก็ได้เอาเร็ว
โอ้
เฮ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
ยอดไม้นะ
โอ้
เออ
เปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยางครับ
เพิ่มยางจาก นัดแรกไม่โดน มีโอกาสสามทีนะผ่านไปหนึ่งนะ
เดี๋ยวเริ่มเริ่มยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วเนี่ยเอา
ฮะถ่ายหรอ
เอา
นิ่งนิ่งนิ่งดู
โดนไหมโดนไหม
ชากล่วงแม่งเลย
เอ้ย เอาเอาเนี่ยเอานะเอาเอาเอา
ใกล้ใกล้ใกล้
เอาเอาเอา
โอ้
เฮ้ยไหนโดนไหนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อน
ไหนอะโดน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยวันนี้ก็อย่างนั้นเลยอ่ะยิงซ้อมยิงขวดกัน
มีอีกเส้นไหมเนี่ยยางอ่ะ
มีครับมีตั้งแต่หกหลายคู่
มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหม
ฮะ
เอามีอะไรพูดไหม
อ่าพูดพูดพูดก่อนพูดก่อนโอกาสสุดท้าย
ลา ผมยิงข้างบนเขาก็ปล่อยเขาเร่งลงพอยิงล่างเขาเร่งขึ้นหนีผม
แล้วเวลายิงปลามันอยู่นิ่งๆไง
ไม่ธรรมดา ครับผม
อ๋อ
อ่าโอเค
ยิงบินแม่งเลยครับวันนี้เอาละครับนี่
หายยังถ่ายคนยัง
ใช่ อ่ะ อ่ะ นี่ไปไหนแล้ว มาดิมาดิ เอา เออ ไปเลย ดึงตรงแม่งเลยเอ้ยกลางรับเลยดึงแม่งเลยดึงแม่งเลย ดึงแม่งเลยดึงแม่งเลยดึงแม่งเลย ว่างว่างฮะ ปลามเล็กยิงเครื่องบินนะเดฮะ ยิงโอ้เนี่ยเนี่ยหัวกลางกลางทะลุยิงทะลุแม่งเลย
โอ้แม่นจริง
มันไส้มันไส้ยิงแม่งเลย โอเคครับ
ๆไปนี่ไปนี่ไป
คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ดูความปลอดภัยแล้วนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นท้องนาโล่งๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย TawanReview สวัสดีครับ